สวัสดีครับผม สี่สิบกว่าๆนะครับ ก็เกษียณตัวเองมาทำ สวนผสมนะครับ ปลูกทุเรียนได้หนึ่งเดือนนะครับ ทุเรียนยังไม่สวยเลยครับ สวยแต่หญ้านะครับ ก็จัดการ ตัดหญ้า ให้โล่งสักหน่อยนะครับผม ปลูกทุเรียนไม่เยอะนะครับ ประมาณ สิบกว่าต้นครับ สวนตรงนี้ก็จะมีปลูก ทำเป็นสวนหมากด้วยนะครับผม สวนหมากนี้ประมาณห้าไร่นะครับ กำลังสวยเลยครับ เนี่ยครับผมหลังจาก ที่ตัดหญ้าเสร็จ ก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับ วิวสวยนะครับ ติดหนอง ฝั่งด้านหน้าก็จะมีปลูกพวกตะไคร้ แล้วก็ ต้นขี้เหล็กนะครับ นี่ครับผม ทุเรียนหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากหนึ่งเดือนก็ ให้ปุ๋ยทางใบสักหน่อยนะครับ ไม่หน่อยแล้วครับผม ฉีดซะเยอะเลยครับ หลังจากนั้นเราก็พามาชมสวนยางนะครับ สวนยางตรงนี้ก็ สวนนี้ ประมาณห้าไร่นะครับผม แล้วก็สวนนี้นะครับ ประมาณเจ็ดไร่กว่าๆนะครับ คนงานกำลังหว่านปุ๋ยนะครับ ของผม ไม่ได้กรีดเองนะครับ จ้างคนงานกรีดเอาครับ เดี๋ยวจะพาไปอีกสวนหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนะครับ ก็ ไม่กี่เมตรนะครับ ก็ไปถึงนะครับ บรรยากาศรอบทาง เนี่ยครับผม พื้นที่ตรงนี้สวนยางของเราก็ ประมาณสิบเจ็ดไร่กว่าๆประมาณนี้นะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็เป็นของพ่อนะครับ ก็มีรายได้จากยาง ได้เลี้ยงตัวเองในวัยชรานะครับ อยู่ติดกันนะครับ คนละฝั่งทาง ของผมสิบเจ็ดไร่กว่าๆนี้ ถ้าให้เดินแล้วก็ เดินจนสุดเนี้ย มีเหนื่อยเลยล่ะครับ ที่สุดท้ายนะครับของสวนยางเรา บรรยากาศด้านหน้า สวนยางที่สุดท้ายนะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้าเป็น ทุ่งนานะครับ สวนยางเราตรงนี้ เจ็ดไร่ครับ ทุกที่ก็จะเป็น จ้างคนงานกรีดทั้งหมดนะครับพอได้ใช้ในวัยเกษียณนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับผม